สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาพบกับพ่อค้าปาท่องโก๋อีกแล้วนะครับ ในช่องอาทิตย์ CHANNEL เนาะ วันนี้ก็ เป็นเวลากี่โมงแล้วแม่ค้า
เก้าโมงสิบสี่นาที
เป็นเวลาเก้าโมงสิบสี่แล้วเนาะใกล้จะเก้าโมงครึ่งแล้ว
เทปลาไว้ที่หน้าถาดเลย
ชุบ ปลาลง ปลาลงโก
ได้
วันนี้ จะมาพูดเรื่อง การที่มีลูกค้าเนาะมีลูกค้าถามมาเนาะว่า จะเปิดร้านเล็กๆสักร้านนี่ต้อง ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็ ที่ ค่าใช้ใช้จ่ายไม่ไม่สูงนะครับ แต่มันก็สูงอยู่นะการเปิดร้านครั้งแรกเนี่ย นะครับ หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม หนึ่งเดี๋ยวจะบอกเป็นเป็นส่วนเนาะส่วนของน้ำเต้าหู้กับส่วนของ ปาท่องโก๋เนาะ จะพูดเรื่องน้ำเต้าหู้ก่อน หนึ่งเลยท่านผู้ชมต้องมีเครื่องนะครับเครื่องปั่น เครื่องปั่นถั่วนะครับเป็นเครื่องปั่นผลไม้ก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะทำไม่เยอะเนาะ
ถ้า ถ้าจะทำแบบ เล็กๆที่บ้านธุรกิจเล็กๆเป็นเครื่องปั่นผลไม้ก็ได้นะครับ
แล้วก็เอาผ้า
สอง สองก็ ผ้าขาวบางนะครับผ้าขาวบางเนาะสองแล้วเนาะผ้าขาวบางนึกออกไหมครับท่านผู้ชม ผ้าขาวบางที่เขาชงชงชาเขียวชงโอเลี้ยงอ่ะ นึกออกไหมครับคงจะนึกออกอยู่เนาะคงจะเห็นอยู่เนาะร้านแถวร้านกาแฟ ที่มันเป็นถุงเป็นถุงอ่ะ อ่านั่นแหละครับเอาไว้กรองน้ำเต้าหู้ครับสองละ เนาะ
จะออก
สามนะครับ สามก็คือ อันนี้นะครับท่านผู้ชม สามคือ หม้อน้ำเต้าหู้ นะครับ หม้อน้ำเต้าหู้อันนี้คือหม้อที่เราจะ ที่เราจะตักมาขายนะครับ สามคือหม้อน้ำเต้าหู้ที่เราจะตักมาขาย
หม้อขนาด
เป็นหม้อเบอร์เล็กก็ได้นะครับถ้าทำถ้าทำไม่เยอะเนาะอันนี้บอกเป็นแนวทางสามอย่างละสี่คือ สี่คือหม้อที่เราต้มอยู่กับบ้านนะครับ มันจะมีสองหม้อนะครับหม้อต้มกับหม้อที่เราตัก มาขายครับผม สี่แล้วเนาะหม้อก็ต้องมีสองหม้อนะครับ ห้าคือเตาแก๊ส ท่านผู้ชมจะเอาแบบ เตาแก๊สปิกนิก ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับถ้าที่บ้านมียังไงหรือว่าจะหาจะจัดซื้อมายังไงนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นเตาแบบ เตาหัวเร่งแบบพ่อค้านี่นะครับ ผมสี่ ห้าแล้วเนาะห้าเป็นเตาแล้วเนาะ ในส่วนของน้ำเต้าหู้ หกนะครับหกก็ กระปุก เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับที่เราไว้ใส่เครื่องเนาะ ที่ใส่เครื่องไว้ขายกับน้ำเต้าหู้นะครับผมหก นี่ครับ เจ็ดก็แก้วน้ำเนาะ แก้วไว้ตักแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะเอาขนาดไหนเนาะขายราคากี่บาทนะครับ
ใส่เครื่องสิบบาท
แล้วก็ ถุงนะครับถุงใส่น้ำเต้าหู้เนาะ นี่นะครับ มีอยู่หกเจ็ดอย่างแปดอย่างประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับน้ำเต้าหู้เนาะ แล้วก็ ส่วนของ ส่วนของปาท่องโก๋นะครับท่านผู้ชม ส่วนของปาท่องโก๋ เนาะส่วนของปลาท่องปาท่องโก๋ที่หลักๆเลยก็ กระทะนะครับ นี่เป็นกระทะของพ่อค้าเนาะเบอร์ ยี่สิบแปดนะครับ ก็เบอร์ใหญ่อยู่ เบอร์ยี่สิบแปดแต่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ทำทอดแบบเล็กๆเนาะธุรกิจที่บ้านอย่างเงี้ย ก็เริ่มต้นที่แรกก็ จะเอากระทะแบบ ที่เราทำครัวอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับทอดได้สัก ห้าตัวหกตัวนะครับทอดทีละห้าตัวหกตัวก่อนก็ได้นะครับ ค่อยค่อยๆขยับขยายเอานะครับถ้าลงทุนที่แรกเนี่ย ถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆเหมือนพ่อค้าหมดเลยอย่างเงี้ย เยอะนะครับการลงทุนเยอะมาก แต่เราต้องค่อยๆขยับขยายไปเนาะ หนึ่งคือกระทะนะครับ ส่วนของปาท่องโก๋ สองคือ ตะตะแกรงเนาะตะแกรงที่ตักปลาขึ้นจากกระทะนะครับ นี่ ที่บ้านอาจจะมีอยู่แล้วเป็นอันเล็กๆก็ได้นะครับอันนี้ของพ่อค้ามันอันใหญ่เนาะ ก็ดูของพ่อค้าครับใช้ครับ ถึงมันหักได้เราก็ซ่อมเอานะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อ สิ้นเปลืองนะครับนี่ <laughs> ซ่อมเอาซ่อมให้ดูดูพ่อของพ่อค้าซะก่อนครับนี่ครับ สองแล้วนะครับ สองอย่างแล้วนะ เกี่ยวกับปาท่องโก๋เนาะ สามคือถังนะครับ ถังเนาะ ถังใส่แป้งนะครับนี่ ถังที่เราไว้ใส่แป้งนวดแป้ง ถ้านวดไม่เยอะก็ซื้อ อันเล็กๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันเล็กๆถังไว้ใส่แป้ง แล้วก็ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างห้าคือ ตะแกรงนะครับตะแกรงถาดนะครับถาดที่เราไว้ใส่ ปาท่องโก๋เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นะ ก็จะมีประมาณนี้ นี่แหละหลักๆครับผม แต่ไอ้พวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรก็ พ่อค้าก็สอนไปแล้วนะครับอันนั้นอันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องได้บอกกัน บอกแค่หลักๆเนาะ แล้วก็ จะมีไอ้นี่อีกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไว้ไว้เวลาเราเทน้ำมันเนาะ แต่ ของท่านผู้ชมถ้าทอดไม่เยอะก็ ใช้ อะไรตักเอาก็ได้นะครับ ลินเอาก็ได้ ถ้ามันไม่เยอะ ถ้าเป็นร้านเล็กๆเนาะ ก็ มาบอกแนวทางแค่นี้นะครับ เพราะว่ามีท่านผู้ชมเนาะถามมา ว่าอยากจะเปิดร้านเล็กๆ ก็เป็น เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ติดตามมาตั้งนานแล้ว ก็มาถามความคิดเห็นว่ามันจะมีอะไรบ้างอย่างนี้ครับ ประมาณนี้
เอเฮ็ดแค่อย่าง
นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เป็นกระดานนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ กระดาน แนะนำให้เป็นไม้นะครับ ที่ว่าเราจะตัดปาท่องโก๋นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ตามหลักมันจะเป็นกระดานเคลือบเคลือบขาวนะครับ ขาวอย่างนี้นะฮะ อ่า อันนี้มัน มันออกไปหมดแล้ว มันเหลือแต่ไม้ครับ ประมาณนี้ ไอ้ที่ตัด ตัดแป้งปาท่องโก๋นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบมีดตัดเหมือนพ่อค้าก็ได้นะครับ ถ้าเราทำ ทำไม่เยอะใช้มีด
มีปอกผลไม้ก็ได้
ใช้มีดตัดเอาก็ได้นะครับ มีดเนาะ มีด เดี๋ยวพ่อค้าให้ดู นี่นะครับ
แกงคนเปล่า
มีดอย่างนี้นะ นี่นะครับ มีดอย่างนี้ก็ตัดเอาก็ได้นะครับนี่ ตัดเอา ได้ ใช้แบบพังๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันขายดิบขายดียังไงก็ค่อยขยับขยายเอา
กระปุกนี้ก็ซื้อที่ร้านยี่สิบบาทเนาะ
กระปุกนี่ก็ร้านยี่สิบบาทครับ เยอะแยะผม แล้วแต่เราจะเอาขนาดอะไรยังไง ก็จะมีอย่างนี้นะครับ เตาส่วนมากเนี่ยเป็นเตาเนี่ย ถ้าทำร้านเล็กๆก็พ่อค้าก็ จะบอกยังไงเดีย จะเอาเป็นเตาปิกนิก หรือว่าจะเอาเป็นเตาหัวเร่ง หัวเร่งแบบของพ่อค้าเนี่ย อันนี้มันเป็นหัวเร่งนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ท่านผู้ชม พิจารณาเอาว่าจะขายขนาดไหนนะครับ จะขายขนาดไหน จะทำร้านประมาณไหน มันก็ถามว่าลงทุนเยอะไหม มันก็เยอะนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าหากว่าเราจะซื้อใหม่หมดนะ เออ ถ้าหากว่าที่บ้านเราพอมี ก็หยิบ หยิบจับเอามาใช้ก่อนได้นะครับ เป็นเหมือนกระทะเนาะ กระทะเรา ถ้าที่บ้านเราก็พอมีใบใหญ่ๆเนี่ย กระทะไว้ทอดปลาทอดอะไรเนี่ย ก็เอามาใช้ก่อนก็ได้พลางๆนะครับ ทอดทีละห้าตัวหกตัว หม้อ หม้อน้ำเต้าหู้นี่ก็ พ่อค้าจะแนะนำให้เป็นให้ทำเป็นเหมือนสองหม้อนะครับ หม้อที่เราใช้ต้มหม้อนึง แล้วก็หม้อที่เรา ตักมาที่เอามาขายอีกหม้อนึงครับ หม้อต่างหากมานะครับ แนะนำ เครื่องปั่นก็ไม่จำเป็นต้องเครื่องแบบเครื่องใหญ่เหมือนของพ่อค้านะครับ เนาะ ถ้าเราทำแบบ เล็กๆก่อนครับ แล้วก็แม่ค้ามีอะไรจะพูดมั้ยครับเมื่อกี้ แม่ค้า
ว่างแล้วเพิ่งนั่งเพิ่งนั่งว่าง ให้พ่อค้าให้ความรู้กับท่านผู้ชมดีกว่า
นะครับ นี่ก็เป็นตลาดของเรานะครับ ตอนสายแล้วเนาะ
บรรยากาศ
สายแล้ว
แม่ค้าเริ่มทำหน้าที่ใกล้จะเสร็จแล้ว
อันนี้จะ
น้ำเต้าหู้เหลืออีกหน่อยนึง
นี่จะสิบโมงแล้วนะครับท่านผู้ชม
จ้า
จะสิบโมงแล้วพ่อค้าก็ รอขายอีกหน่อยนึงก็
ค่ะ จ้า
จะเก็บแล้ว นี่ก็เป็น <laughs> ลูกค้าอีกคนหนึ่งครับมาซื้อ
น้ำสาม
น้ำสาม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่พ่อค้าได้บอกไปเนาะ คร่าวๆ
ใส่รวมกันเลยนะ
แยกได้ปะ
ได้ค่ะ
แยกสองถุง
แล้วก็
สองถุงกับปลา
มีอะไรบ้าง อย่างนี้แล้วครับที่เขา
แล้วก็ถุงหนึ่งกับเปา
ที่เขา
แล้วก็สองถุงปลา
เซ้งร้านกันเนาะ ที่เขาเซ้ง
เปาสามตัว
เซ้งร้านน่ะ มันจะได้อุปกรณ์ทั้งหมด แล้วก็ได้สูตรอย่างเงี้ยมัน มันไม่แพงนะครับ สำหรับที่เขาเซ้งที่เราถ้าเราคิดคำนวณดูแล้ว เนาะ แต่ถ้าเรามาเริ่มต้นใหม่เนี่ยโอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เซ้งที่เขาเซ้งคือหนึ่งคือ ได้อุปกรณ์ สองคือได้ที่ สามคือได้สูตรนะครับ ที่เขาเซ้งกันเนาะ ราคา ก็ขึ้นอยู่กับที่ตกลงกับเขานะครับ เหมือนพ่อค้านะครับ พ่อค้าที่มาขายตรงนี้ก็ แสนห้านะครับ เนาะ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ ถ้าเรา เหมือนพ่อค้าเนี่ยก็อยากจะบอกเนาะ บอกเป็นวิทยาทานมาเนาะ บอกสูตรบอกอะไรไป เออ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าหน่อยนะครับ อยากจะช่วยๆกัน พ่อค้าที่มาบอกได้ ไม่ใช่ว่าพ่อค้าได้มาฟรีนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ
ลุงชื่ออะไร
ก็มีอะไรอีกนะครับเนี่ย ผ้ากองนะครับ ผ้าขาวบางเนาะ ให้ทุกคนคงจะนึกออกอยู่นะครับ ผ้าขาวบางที่เป็นเป็นถุงนะครับ เหมือนที่เขาชงชาเขียว ชง โอเลี้ยงนะครับ เคยเห็นอยู่นะ ในหนังก็มีเห็นเยอะแยะครับ นั่นแหละ เราไว้ปั่นเสร็จแล้วก็เทตรงนั้น บีบเอาน้ำมันนะครับ เอาแต่น้ำมัน เอาเอากากถั่วทิ้งนะครับ ก็ไปต้ม
ห้าสิบสองบาทจ้า
ใส่ละ ตั้งแต่ทำคลิปมาก็ ไม่ได้ถ่ายตอนตอนสายสายสักวันเนาะ ตอนสายถ่ายแต่ตอน
น้ำก็เหลืออีกหน่อยเดียวแล้วนะ
ตีสี่ตีห้า ดูน้ำของแม่ค้านะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ
วันนี้ทำมาเต็มหม้อเลย
น้ำทำมาเต็มหม้อนะครับของแม่ค้าเนาะ
เหลือแค่นี้แล้วนะ
เหลือแค่นี้เองนะครับ อันนี้หม้อเบอร์ห้าสิบนะครับท่านผู้ชม เต็มนี่นะครับ
เราก็จะนั่งขายอีกสักพักหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าในแอปเราปิดร้านสิบโมงครึ่งนะคะ
ก็
ยิ้วเขา
ก็ทำเนาะทำที่แรกก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ทำเยอะเหมือนอันนี้ครับทำขายเนาะ
ใช่วันนี้หนูไม่กินข้าว
ลองสักถั่วสัก
วันนี้หนูจะรอถูกรางวัลที่หนึ่ง
โลสองโลก่อนนะครับ ต้ม ถั่วก็หนึ่งกิโลนะครับ ถ้าทำขายเนาะ หนึ่งถั่วหนึ่งโลเนี่ยใส่น้ำได้แปดถึงเก้าลิตรนะครับ ท่านผู้ชม เนาะ ฝากด้วยนะครับ เวลาดูคลิปดูอะไรของพ่อค้าเนี่ย ฝากว่าให้ดูให้จบนะครับ ถ้าดูจบนี่ไม่มันมันจะได้ไม่จำเป็นต้องมาถามกันเลยนะครับ มันจะพ่อค้าจะบอกไว้ในนั้นหมดเลย นะครับ ถ้าดูไม่จบถ้าข้ามไปข้ามมานี่เดี๋ยวก็ ถั่วโลนึงใส่น้ำเท่าไหร่คะอีกแล้วมาอีกแล้วครับ ก็ประมาณนั้น แช่ก็ ถ้าเป็นถั่วเม็ดนะครับพ่อค้า ของพ่อค้านะครับ แช่นะครับ ถั่วเม็ดพ่อค้าแช่แช่เจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นถั่วซีกพ่อค้าแช่แค่สี่ชั่วโมงครับ แช่ถั่ว สี่ชั่วโมง ถั่วซีกเนี่ยมันจะ มันจะ อืดน้ำไวกว่านะครับ ประมาณนั้นเนาะ นี่นะฮะ ร้านผลไม้เต็มเลยนะครับ ตลาดเรา ประมาณนี้ ฝากด้วยครับ ก็ มีอะไรที่พ่อค้ายังไม่ได้บอกไปเนาะเกี่ยวกับทำน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เนี่ย ก็สามารถถามมาได้นะครับ ถามมาได้ คอมเมนต์สอบถามมาได้ ก็ลูกค้าก็ทยอยมาซื้อตอนสายเนาะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันพระเนาะ วันสิ้นเดือนพอดีครับ
ต้องรอต้องรอใกล้ๆวันสงกรานต์
เดี๋ยวหวยออก
คือปีเห็นประมาณ
ขอให้รวยๆกันนะครับ
ประมาณวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสอง จะเห็นเขาเอามาขายอยู่ ตอนนี้ยังไม่มีสักร้าน ต้องถ้ามีก็อาจจะมีร้านดอกไม้ ถ้าร้านดอกไม้ไม่มีก็
พ่อค้าก็มีสังขยานะครับกับนมข้น เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อค้าจะลง จะใส่รูปไว้ให้ดูเนาะกระทะ กระทะเล็กๆก็ได้ครับที่ทอด เดี๋ยวพ่อค้าจะลงรูปไว้ ท้ายสุดของคลิปก็แล้วกันที่พ่อค้าทอดกินที่บ้านเนาะ กระทะเล็กมันจะเล็กขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้าลงให้ดูนะครับ พ่อค้าจะใส่ไว้ท้ายคลิปเนาะ อืมนะฮะ อ่า จบคลิปหน่อยแม่ค้า
คลิปไหน ยังไงก็ขอฝากช่องอาทิตย์ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดเปิดอีกช่องหนึ่งช่องกินดะนะคะ ช่องช่องกินดะ Channel นี่จะมีแต่กินอย่างเดียวเลย ส่วน ใครอยากจะเห็นกับข้าวทางเหนือหรือว่า อยากจะให้เรา ทำกับข้าวอะไรทางเกี่ยวกับกับข้าวทางเหนือ ให้ท่านผู้ชมดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปลงให้ดู วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย